การรักษาเขากลัวว่าจะฉีดยาเข้าตาเขากลัวว่าจะหาโรคให้เจอ อย่างวันเนี้ยจะมาเล่าเคสให้ฟัง ตั้งใจจะมาเล่าเคสให้เพื่อนๆฟังว่า การที่คุณน้ำตาลวันเนี้ย คุณอย่าชะล่าใจว่าโอเค น้ำตาลฉันดี ฉันจะไม่ต้องไปตรวจก็ได้ ไม่นะคะ ทุกคนอย่าไปคิดแบบนั้น แนะนำว่าทุกคนจะต้องคิดว่าทำยังไงฉันต้องได้ตรวจมากกว่า เพราะว่าการตรวจเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า มันประเมินได้ว่าในเลือดในตาของเราอ่ะมีอาการมีเบาหวานขึ้นตา หรือว่ามีเลือดออกหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเคสแบบนี้ทุกคนเห็นเนาะ น้ำตาลที่มาโรงพยาบาลวันนี้นะคะ เก้าสิบสาม แต่น้ำตาลวันที่มาครั้งแรกเมื่อปีที่แล้ว สามสามสาม เขาบอกเขาไม่รู้เลย แต่มีข้อหนึ่งที่เขา แตกต่าง ซึ่งเรน่ามองว่าแตกต่าง แต่เขาไม่รู้ตัว อยากรู้ไหมคะทุกคน ว่าไอ้ข้อแตกต่างที่ทำให้น้ำตาลมันเบาหวานขึ้นตาเพราะอะไร อยากรู้ไหมคะ ทุกคนอยากรู้ไหม ถ้าอยากรู้ กดใจคนละดวงได้ไหมคะ กดใจก็ได้ เพื่อจะได้ประเมินว่าเราอยากรู้เรื่องเดียว